สวัสดีครับวันนี้ช่อง bangpoo_Vintage จะมารีวิวพระเครื่องที่ผมบูชามานะครับพี่2เหรียญผมบูชาพระมา2เหรียญเป็นบล็อกทองคำนะครับรุ่นเจริญพรกลางแต่ข้างในนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า ผมจะได้ของตรงปกหรือไม่ครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับพี่ ไปดูเลย ครับมาดู <coughs> เหรียญที่หนึ่งครับเหรียญที่หนึ่งที่ผมบูชามาก็เป็น เนื้อทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองนะครับ บล็อกทองคำนะครับพี่ ดูใกล้เลยครับบล็อกทองคำ สวยงามครับผม ดูหน้าหลวงปู่นะครับคมชัด ทุกมิติครับผม ดูด้านหลังครับผม ด้านหลังตอกมป.แล้วก็ทรครับก็คือมันปูหน้ากากทองเหลืองนะครับแล้วก็เลขโค้ดนะครับ สวยงามนะครับผม ใครที่ชื่นชอบงานหน้ากากนะครับ ก็ ลอง ถ้าสนใจก็ลองทักเข้ามานะครับพี่นะตาม เบอร์ที่ผมขึ้นไว้อยู่หน้าคลิปนะครับผม สำหรับ <coughs> มันปูหน้ากากทองเหลืองนี่ อยู่ในโซนทองเหลืองนะครับพี่ รายการที่ 4.7 นะ 4.7 จำนวนจัดสร้าง เหรียญนี้อยู่ 8,000 เหรียญครับพี่ 8,000 เหรียญ สวยงามครับผมสวยงามมากครับดูใกล้ครับพี่ ทองแดงมันปู หน้ากากทองเหลืองขอบเรียบหลังยันนะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรกลางบล็อกทองคำ สวยงามครับพี่ดูใกล้ครับผม ผมจะให้ดูใกล้เลยนะ เดี๋ยว โฟกัสที่สระโอพี่เห็นไหม สระโอผิวสวยไหม นี่ก็คือ บล็อกทองคำนะครับ ไฮไลท์จุดจ่ายตังบล็อกทองคำ สังเกตด้วยตาเปล่าอยู่ที่สระโอนะครับพี่ จุดที่2ก็จะเป็นยอไอ้ไม้หันอากาศใต้ยอหญิงก็จะคิดไปที่ยอหญิงนะครับ จุดที่3ก็จะเป็นไม้หันอากาศบนคำว่าพัด ก็จะออก อ้วนๆป้อมๆนะครับ นี่ก็คือ บล็อกทองคำนะครับผม เป็นงานหน้ากากครับผม ทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองนะครับ ต่อไปดูเหรียญที่สองครับผม เหรียญที่สองต่อเลยครับ ผมบูชามาสองเหรียญนะครับพี่ อันนี้ก็เช่นกันครับผม สวยงามครับผม ครับดูใกล้ๆนะครับ เสน่ห์มันปูจะออกสีออก โทนเข้มขลังครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยงาน หน้ากากทองเหลืองนะครับ <coughs> สำหรับ <coughs> รายการนี้นะครับ ดูด้านหลังครับผม ด้านหลังตอกมปแล้วก็ทรครับก็คือมันปูหน้ากากทองเหลืองแล้วก็ตามด้วยเลขโค้ดนะครับเลขโค้ด ตัวนี้5066นะครับ พี่ๆที่เห็นคลิปแล้ว สนใจและอยากจะ บูชาต่อก็ลองติดต่อมานะครับพี่นะ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ไว้นะครับ หรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์โทร ที่ผมขึ้นให้ไว้และลองทักเข้ามาครับพี่ ย้ำนะครับตัวนี้เป็น บล็อกทองคำนะครับพี่บล็อกทองคำ เป็นเนื้อมันปูหน้ากากทองเหลืองนะครับบล็อกทองคำขอบเรียบหลังยันนะพี่ขอบเรียบหลังยันนะ สวยงามครับผมดูงานหน้ากากครับผมสวย เสน่ห์มันปู ก็ยังคงเป็น เนื้อที่นิยมอยู่นะครับ มันปู แล้วก็โดดเด่นด้วย งานหน้ากากทองเหลืองนะครับ มองดูแล้วดู เข้มขลังครับพี่เข้มขลัง สวยงามครับผมเหรียญรับประกันแท้ทั้งสองเหรียญนะครับพี่รับประกันแท้ทุกเหรียญครับผม นี่ครับ พี่ๆที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ถ้าหากชื่นชอบก็ ลองติดต่อมานะครับติดต่อตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้นะครับพี่นะ ขึ้นไว้หน้าจอหรือจะแอดไลน์เข้ามาถามกันได้นะครับ สวยงามมากพี่งานหน้ากาก ทองเหลืองครับผมทองแดงมันปู หน้ากากทองเหลืองครับ มันปูหน้ากากทองเหลืองนะครับพี่ เหรียญนี้จะอยู่ในโซนทองเหลืองนะ เป็นรายการที่ 4.7 เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับพี่นะ นะครับ อยู่ในโซนกลางๆนะพี่นะ เป็นรายการที่ 4.7 รายการที่ 4.7 ก็คือทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองนะครับทั้งสองเหรียญนี้ จัดอยู่ในโซนทองเหลืองนะครับพี่เป็นทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองนะรายการที่ 4.7 นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเป็นบล็อกทองคำนะครับพี่ บล็อกทองคำ สำหรับคนที่ชื่นชอบ หรืออยากจะบูชาก็ลอง ทักเข้ามานะพี่นะ ดูสระโอพี่ผิวสวย มันปู เสน่ห์มันปูก็ยังสีออกเข้มขลังนะครับแล้วก็ โดดเด่นด้วยงานหน้ากากทองเหลืองนะครับผม เป็นไงครับ สวยงามครับพี่ สำหรับซีลที่ ผู้ที่ส่งมา ไม่ได้ซีลให้ผมผมก็ต้องซีลคืนสู่สภาพปกติครับเดี๋ยวผมจะซีลคืนสู่สภาพปกติเหมือนเดิมนะครับพี่ นี่ครับ ชัดเจนพี่สวยงามครับผม เป็นบล็อกทองคำนะครับพี่ย้ำ <coughs> บล็อกทองคำ โอ้เหรียญนี้สวยมากครับผมสวยมากเลย ดูนะครับดูชัดๆดูใกล้ผมไม่ต้องใช้กล้องเลยนะครับ นี่ครับไปช้า ค่อยๆดูพี่ สวยงามครับผม มันปูหน้ากากทองเหลืองขอบเรียบหลังยันนะพี่นะขอบเรียบหลังยันรุ่นเจริญพรกลางนะครับ รุ่นเจริญพรกลางนะครับพี่ รายการที่ 47 เป็นรายการที่ 4.7 ทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองครับพี่ รายการนี้จัดสร้าง 8,000 เหรียญนะครับพี่ 8,000 เหรียญสร้าง 8,000 เหรียญก็คือ1 ใน 8,000 ครับ สวยงามมากพี่ ใครดูคลิปนี้แล้วก็ถ้าหากสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะครับพี่นะ บล็อกทองคำถ้ามีโอกาสได้มาอยู่ในเนื้อล่างๆก็ถ้าเห็นแล้วก็รีบเก็บเลยนะพี่นะ เพราะว่า บล็อกทองคำก็คือบล็อกที่ปั๊มเหรียญทองคำครับเพราะว่าเหรียญทองคำก็มูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ เรา ก็เก็บเนื้อล่างที่เป็นบล็อกทองคำก็ได้พี่ ก็ถือว่าท่าน ถ้ามีบล็อกทองคำอยู่ บูชาอยู่ก็ถือว่าท่านคือผู้โชคดีอีกคนหนึ่งนะครับผม สุดท้ายนี้ เหรียญที่ผมบูชามาทั้งสองเหรียญนี้ก็ผมได้ของตรงปกนะครับตามที่ผมบูชามา สุดท้ายนี้ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วขอให้บารมีหลวงปู่ จงปกปักคุ้มครองนะครับด้วยบารมีของท่าน คุ้มครองให้พี่ๆที่ดูคลิป ประสบแต่ความสุขและก็ไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยตลอดไปนะครับพี่นะ ยังไงฝากติดตามช่อง bangpoo_Vintage ไปด้วยนะครับพี่นะ แล้วผมจะหาของมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆสำหรับใครที่อยากจะบูชาต่อก็ลองติดต่อเข้ามานะครับพี่เดี๋ยวผมจะ ปล่อยให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม